อุณหภูมิเฉลี่ยของผิวโลกทุกวันนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหนึ่งเนื่องมาจากชั้นบรรยากาศของโลกถูกทำลายไป ข้อมูลรายงานการวิจัยการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลก จากคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ IPCC ระบุว่า ในทุกๆ 10 ปี อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น 0.1 องศา ซึ่งส่งผลให้สภาวะอากาศในปัจจุบันมีอุณหภูมิสูงขึ้นตามลำดับ ความร้อนที่มาจากแสงอาทิตย์ เกิดมาจากรังสีอินฟราเรดและแสงสว่างรวมกัน รังสีอินฟราเรดหรือรังสีความร้อนไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่สามารถรู้สึกและสัมผัสได้จากความร้อน ใน 100% ของพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ มีส่วนประกอบของรังสี 3 ชนิดด้วยกัน นั่นคือ รังสีอินฟราเรด 53% รังสีอัลตราไวโอเลต 3% และแสงที่มองด้วยตาเปล่าเห็น หรือแสงสว่าง 44% ในแต่ละวัน คนเราต้องการรังสีอัลตราไวโอเลตในปริมาณที่พอเหมาะ ในการสังเคราะห์วิตามินดีที่ร่างกายต้องการ ซึ่งหากได้รับมากเกินกว่าความต้องการ อาจได้รับอันตรายต่อร่างกาย อาทิ ผิวหนังเหี่ยวย่น รอยกระ รอยฝ้าบนใบหน้า ตาต้อกระจก รวมไปถึงมะเร็งผิวหนัง สำหรับรังสีอินฟราเรดที่มีจำนวนมากกว่าถึง 53% ในความร้อนที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์นั้นทำให้เกิดความรู้สึกร้อน ซึ่งหากร่างกายได้รับอุณหภูมิร้อนที่เหมาะสม ก็จะเกิดความอบอุ่นเป็นประโยชน์ แต่หากได้รับมากเกินไป โดยไม่มีการป้องกันไว้บางส่วน อาจทำให้เกิดอุณหภูมิที่สูงเกินความจำเป็นทำให้เกิดความร้อนเกินไป จนไปถึงอาการระคายและแสบผิวหนัง มนุษย์เราจึงหาวิธีป้องกันจากผลกระทบ รวมไปถึงอันตรายที่เกิดจากรังสีเหล่านี้ การติดตั้งฟิล์มกรองแสงเพื่อช่วยลดความร้อนและช่วยประหยัดพลังงาน เข้ามามีบทบาทอย่างมากในปัจจุบัน จนกลายมาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการป้องกันความร้อนและกรองแสงสว่าง พบเห็นได้มากจากอาคารตึกสูงที่นิยมติดฟิล์มกรองแสงเพื่อลดความร้อน หรือแม้กระทั่งบ้านเรือนที่พักอาศัยก็เริ่มหันมาให้ความสนใจ ติดตั้งฟิล์มกรองแสงเพื่อลดความร้อน ควบคู่กับการติดผ้าม่านแล้วเช่นกัน นอกจากนี้การติดฟิล์มกรองแสงให้กับยานพาหนะในประเภทรถยนต์ส่วนบุคคล ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่คนเราหันมาให้ความสนใจอย่างมาก เพราะทุกวันนี้การใช้รถในการเดินทางมีความจำเป็นมากขึ้น ตัวเลขการเติบโตจำนวนผู้ใช้รถยนต์ในประเทศไทยมีเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี ส่งผลให้ตัวเลขปริมาณการใช้ฟิล์มมีการเติบโตขึ้นด้วยเป็นเงาตามตัว สาเหตุหลักเป็นเพราะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนเกือบ 100% ของผู้ใช้รถยนต์ สิ่งแรกที่เจ้าของรถต้องติดตั้งเพิ่มเติม นั่นคือ ฟิล์มกรองแสง ซึ่งการเลือกฟิล์มกรองแสงนั้น ส่วนใหญ่เลือกติดฟิล์มที่มีสีดำ เพราะเชื่อว่า ฟิล์มกรองแสงที่มีสีเข้มหรือสีดำจะช่วยลดความร้อนที่เกิดจากแสงแดดได้ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่เกี่ยวกับการเลือกใช้ฟิล์มกรองแสง ในความจริงแล้ว สีของฟิล์มไม่ได้เป็นตัวช่วยลดความร้อนแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นสารเคลือบตัวอื่นๆ เป็นส่วนประกอบด้วย